ได้เลยครับคุณสุทธิชัย มาว่ากันถึงเรื่องร้อนทางการเมืองตอนนี้เลยนะครับ ประเด็นก็คือว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาออกมาท้าทายคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในเรื่องที่แบบเป็นหัวใจของการเลือกตั้งเลย นั่นก็คือการลงคะแนนลับครับ แค่คำพูดนี้คำพูดเดียวนะครับ โอ้โห มันเหมือนกับไปจุดระเบิดเลย ทั้งในแง่การเมืองแล้วก็ในแง่กฎหมายเลยทีเดียว แล้วไอ้รายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังมันคืออะไรทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะดูกันครับ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การออกมาพูดเฉยๆนะครับ แต่มันกำลังจะไปสู้กันในชั้นศาลจริง ๆ โดยเรื่องราวมันเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมานี้เองครับ ที่พรรคประชาชนออกมาประกาศเลย ว่าจะฟ้องกกตอย่างเป็นทางการ แล้วการฟ้องครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะว่าใช้กฎหมายอาญามาตรา 157 ซึ่งก็รู้กันดีว่าเป็นมาตราที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว ถ้าให้พูดง่าย ๆ ก็คือพรรคประชาชนกำลังกล่าวหาว่ากกตปฏิบัติหน้าที่ หรืออาจจะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ จนอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย หรือมีเจตนาที่ไม่สุจริตแฝงอยู่นั่นเองครับ แต่จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเป้าหมายของการฟ้องร้องครั้งนี้ ที่ทางพรรคประชาชนย้ำแบบชัดๆ เลยว่า ไม่ใช่ต้องการจะล้มผลการเลือกตั้งนะครับ แต่สิ่งที่ต้องการจริง ๆ คือการสร้างบรรทัดฐาน และตรวจสอบการทำงานขององค์กรของรัฐ ให้มีความรับผิดชอบตามกฎหมายต่างหาก เอาละครับ มาถึงคำถามสำคัญที่สุดเลย แล้วไอ้เจ้าบาร์โค้ดที่อยู่บนบัตรเลือกตั้งเนี่ย มันไปเกี่ยวอะไรกับการลงคะแนนที่ไม่เป็นความลับได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันกันครับ คำถามนี้นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คือข้อถกเถียงของพรรคประชาชนเนี่ย มันตั้งอยู่บนหลักการที่ว่า ในทางทฤษฎีมันมีความเป็นไปได้ที่จะสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่า ใครกาให้ใคร อ่ะ ลองนึกภาพตามกันนะครับ สเต็ปแรกเลยเนี่ย พอเราไปถึงคูหาใช่ไหมครับ เราก็จะได้รับบัตรเลือกตั้งมา ซึ่งบัตรใบนี้เนี่ยมันจะมีบาร์โค้ดติดอยู่ แล้วก็มีต้นขั้วที่มีเลขกำกับไว้ โอเค สเต็ปที่ 2 เราก็เดินเข้าคูหาไปกากบาทตามปกติเลย มาถึงสเต็ปที่ 3 เจ้าหน้าที่จะฉีกบัตรออกจากต้นขั้ว แต่ประเด็นคือไอ้บาร์โค้ดน่ะสิครับ มันยังติดอยู่บนบัตรเลือกตั้งที่เราหย่อนลงไปในหีบ และนี่แหละครับคือไคลแม็กซ์ สเต็ปที่ 4 ในทางทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าบาร์โค้ดที่ติดไปกับบัตรเนี่ยมันสามารถถูกสแกนเพื่อหาได้ว่าบัตรใบนี้คือหมายเลขอะไร ซึ่งมันก็อาจจะย้ำนะครับว่าอาจจะทำให้สืบย้อนกลับไปได้ว่าบัตรใบนี้เป็นของใคร นี่แหละครับคือช่องโหว่ที่ทางพรรคประชาชนเขาชี้ว่าเป็นปัญหาใหญ่เลย ดังนั้นความขัดแย้งทั้งหมดนี้ มันเลยมาจบลงที่การตีความคำพื้นฐานคำเดียวเลยครับ คือคำว่าการลงคะแนนลับเนี่ย ตกลงแล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่ จะเห็นเลยนะครับว่ามันคือการมองคำว่าลับแบบคนละมุมเลย คนละขั้วเลยจริง ๆ ฝั่งพรรคประชาชนเขาบอกว่าเฮ้ย แค่มีโอกาส แค่มีช่องในทางทฤษฎีที่มันจะสืบย้อนกลับได้เนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าไม่ลับแล้วนะ จบ ในขณะที่มุมของกกตเท่าที่พอจะตีความได้เนี่ยก็จะมองว่า ตราบใดที่ยังไม่มีใครไปทำจริง ๆ ยังไม่มีใครไปสืบไปเช็คในทางปฏิบัติ มันก็ยังถือว่าลับอยู่นะ คำพูดนี้ก็ยิ่งตอกย้ำจุดยืนของพรรคประชาชนให้ชัดเจนขึ้นไปอีกครับว่า ไม่ต้องรอให้มีการตรวจสอบเกิดขึ้นจริงหรอก แค่การออกแบบระบบที่มันมีช่องโหว่ให้ทำได้เนี่ย ก็ถือว่าผิดหลักการแล้ว แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับ ก็คือมีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกกตเองก็เคยยอมรับนะครับว่าบาร์โค้ดเนี่ยมันใช้ระบุเลขที่บัตรได้จริง ซึ่งมันก็ยิ่งไปเพิ่มน้ำหนักให้กับข้อโต้แย้งเรื่องความเป็นไปได้ทางทฤษฎีเข้าไปอีก และประเด็นทั้งหมดนี้ล่ะครับกำลังจะถูกทดสอบในสนามจริง ในการเลือกตั้งซ่อมที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ การเลือกตั้งซ่อมที่จะถึงนี้เนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่การเลือกตั้งธรรมดาธรรมดาไปแล้วครับ แต่มันกลายเป็นเหมือนเวทีที่กกตจะต้องแสดงจุดยืนของตัวเองออกมาแบบที่เลี่ยงไม่ได้เลย คือทางคุณพริชัดวัชรสินธุเนี่ยเขาเหมือนกับวางเกมท้าทายเอาไว้เลยทำให้ตอนนี้กกตตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือก ซึ่งไม่ว่าจะเลือกเดินไปทางไหน มันจะมีความหมายตามมาทางนั้นเลยครับ ทีนี้แหละครับกกตก็เหมือนกับว่าเจอทางสองแพร่งที่ต้องเลือกแล้วล่ะครับ คือถ้าเลือกทางแรกนะ ยังใช้บัตรแบบเดิม มีบาร์โค้ดเหมือนเดิม มันก็เหมือนการส่งสัญญาณว่า เฮ้ กระบวนการที่ผ่านมามันโอเคแล้วนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดเลือกทางที่ 2 ขึ้นมาล่ะ คือเปลี่ยนไปใช้บัตรแบบใหม่เอี่ยมเลย ไม่มีบาร์โค้ด อันนี้แหละครับ จะถูกมองได้ทันทีเลยว่า เอ้า แบบนี้ก็เท่ากับยอมรับไกลๆหรือเปล่า ว่ากระบวนการที่จัดไปรอบก่อนน่ะ มันมีปัญหาจริง ๆ คำพูดของคุณพริตนี่ก็เหมือนเป็นการวางกับดักเอาไว้ล่วงหน้าเลยครับทำให้การตัดสินใจของกกตในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้มันมีความหมายทั้งในทางการเมืองและในทางกฎหมายอย่างมากเลยทีเดียว เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดอีกสักรอบนะครับ จะได้เห็นภาพรวมของเรื่องนี้กันแบบชัดๆเลย หัวใจของเรื่องนี้มีอยู่ 4 ข้อหลักๆ ครับ ข้อแรกก็คือการที่พรรคประชาชนฟ้องกกตเรื่องบาร์โค้ด ข้อ 2 เหตุผลก็คือเขามองว่าบาร์โค้ดเนี่ยมันอาจจะทำลายการลงคะแนนลับได้ ข้อ 3 มันคือการตีความคำว่าลับที่ไม่ตรงกันระหว่างเรื่องของทฤษฎีกับเรื่องของการปฏิบัติจริง และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 คือบททดสอบครั้งสำคัญในการเลือกตั้งซ่อมวันที่ 22 กุมภาที่จะบีบให้กกตต้องเลือกข้างนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ครับ ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดมากๆไว้ว่า ถ้าให้ชั่งน้ำหนักกันระหว่างผลคะแนนที่ออกมาเป็นตัวเลข กับความเชื่อมั่นที่ทุกคนมีต่อกระบวนการเลือกตั้งแบบสนิทใจ ว่ามันโปร่งใสไม่มีข้อกังขาสำหรับประชาธิปไตยแล้วเนี่ย อะไรสำคัญกว่ากัน ก็เป็นเรื่องที่น่าขบคิดกันต่อนะครับ ขอส่งต่อให้คุณสุทธิชัยดำเนินรายการต่อไปครับ